สวัสดีครับวันนี้เอกบูรพานะครับมีเหรียญวัตถุมงคลนะครับมารีวิวให้ได้รับชมความสวยงามกันนะครับโดยเหรียญรุ่นนี้นะครับก็เป็นเหรียญ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในรัชกาลที่9นะครับเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ฉลอง สิริราชสมบัตินะครับครบ50ปีนะครับ เหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญ2กษัตริย์นะครับก็คือเป็น เงินกับทองนะครับนี่ โดยด้านหน้าของเหรียญนะครับก็จะเป็นรูปเหมือนนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9นะครับแล้วก็จะมีการลงยานะครับเป็น2สีนะครับก็คือเป็นเงินกับทองนะครับด้านหน้านะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นตานะครับ สัญลักษณ์นะครับแล้วก็มีเลข50นะครับแล้วก็จะเป็นช้างชนกันแบบนี้นะครับ มีตัวหนังสือนะครับเขียนว่าฉลองสิริราชสมบัติ50ปีนะครับกาญจนาภิเษกนะครับในรัชกาลที่9นะครับ นี่นะครับที่ ระบุไว้ด้านหลังเหรียญนะครับแล้วก็จะมี วันเดือนปีนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะสร้างโดยกองกษาปณ์นะครับกรมธนารักษ์นะครับเป็นผู้จัดสร้างนะครับซึ่งทำให้เหรียญรุ่นนี้นะครับมีความสวยงามนะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์นะครับโดยงานที่ทำนะครับก็จะเป็นการ พ่นทรายนะครับชุบทองนะครับแล้วก็จะมานำมาลงยาที่หลังนะครับลงสีนะครับซึ่งเป็นงานจิวเวลรี่นะครับที่ใช้ความละเอียดละอ่อนนะครับ ในการทำเป็นอย่างมากนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมน่าบูชานะครับตอนนี้ทุกวันนี้นะครับก็เริ่ม หายากขึ้นนะครับในสภาพสวยๆนะครับเนื่องจาก การผลิตนะครับก็ผลิตออกมาในวาระเดียวนะครับแต่การเก็บรักษานะครับของผู้ที่สะสมนะครับก็ อาจจะมีการ ชำรุดนะครับสีถลอกสีเปิดนะครับหรือ เนื้อโลหะนะครับหมองคล้ำไปนะครับก็เลยทำให้เจอในสภาพที่สวยๆนะครับเริ่มลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงครับเหรียญนี้รุ่นนี้นะครับในสภาพสวยๆนะครับก็จะ อยู่ในมือผู้สะสมนะครับก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้มี การแลกเปลี่ยนหมุนเวียนเท่าไหร่นักนะครับทำให้ราคาเริ่มขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอย่างเหรียญนี้นะครับผมก็ซื้อมาในราคาหลักร้อยกลางๆเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับก็นำมาทำเป็นคลิปนะครับแล้วก็ส่องรีวิวให้ได้รับชมถึงความสวยงามนะครับอย่างเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับเหรียญนี้เป็น3กษัตริย์นะครับเนื่องจากไม่ได้เลี่ยมเก็บผิวนะครับ ก็เลยทำให้ส่องได้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องนะครับ นี่นะครับตัวเหรียญนะครับจะถูกพ่นทรายก่อนนะครับแล้วก็นำมาชุบนะครับ นี่นะครับชุบทองนะครับแล้วก็เป็นการลงสีนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งครับว่าลงยานะครับ นี่นะครับแต่เป็นการลงสีนะครับเป็นเงินทองนาคนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับสวยงามมีเอกลักษณ์นะครับผิวที่ชุบมานะครับก็จะเป็นกระจกเลยนะครับแบบนี้ นี่ถือว่าเป็นสภาพที่สวยงามนะครับถ้าเราไม่ได้เลี่ยมเก็บไว้นะครับ อาจจะมีการโดนโลหะโดนอากาศนะครับแล้วก็อาจจะมีการขูดขีดกระแทกนะครับก็ทำให้เหรียญชำรุดได้นะครับเพราะฉะนั้นในเหรียญแบบนี้นะครับสมควรจะเก็บไว้ในกรอบให้ดีนะครับเพื่อรักษาความสวยงามของเหรียญไว้นะครับเป็นเหรียญทรงคุณค่าเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับก็ ฉลองสิริราชสมบัตินะครับ50 ปีนะครับกาญจนาภิเษกรัชกาลที่9นะครับ9มิถุนายนนะครับพ.ศ. 2539นะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็น รอยพ่นทรายนะครับแล้วก็นำมาลงสีนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็จะเห็นร่องรอยของการผลิตนะครับ นี่นะครับก็ต้องมีการแปะสติกเกอร์นะครับแล้วก็มีการตัดนะครับ เราจะเห็นรอยกรีดของคัตเตอร์นะครับที่รอบซุ้มนะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับ ต้องมีการแปะสติกเกอร์นะครับตอนชุบนะครับหรือตอนลงสีนะครับเพื่อที่จะให้สีนะครับอยู่ในกรอบที่กำหนดเอาไว้นะครับนี่ก็คือขั้นตอนของการผลิตนะครับต้องทำ1ต่อ1นะครับในการผลิตเหรียญรุ่นนี้นะครับนี่ เป็นเหรียญอันทรงคุณค่าแล้วก็มีความสวยงามน่าเก็บสะสมนะครับราคาการเล่นหานะครับก็ขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็อยู่หลักร้อยกลางๆถึงพันต้นๆแล้วนะครับสำหรับเหรียญสวยๆนะครับอย่างเหรียญนี้ก็ถือว่ายังเป็นเหรียญที่มีความสมบูรณ์นะครับแล้วก็ยังมีความสวยงามอยู่นะครับผิวกระจกนะครับ นี่นะครับสวยวิ้งวิ้งแบบนี้นะครับ นี่นะครับเหรียญนี้นะครับก็มีผู้ที่ ชื่นชอบนะครับแล้วก็ได้ทำการ สั่งจองเพื่อบูชาเก็บสะสมไปแล้วนะครับผมก็ถือโอกาสนะครับขออนุญาตพี่เขานะครับนำมา ส่องทำเป็นคลิปนะครับรีวิวเหรียญสวยๆแบบนี้ให้ทุกๆท่านนะครับได้รับชมกันนะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับก็สามารถเก็บสะสมเช่าหากันได้นะครับสำหรับเหรียญกาญจนาภิเษก แบบนี้นะครับถือว่าเป็นเหรียญอันทรงคุณค่าของในหลวงรัชกาลที่ 9 อีกหนึ่งรุ่นนะครับ วันนี้เอกบูรพาก็นำมาให้ได้รับชมนะครับ2เหรียญนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญลงยา ลงสีนะครับ2กษัตริย์กับ3กษัตริย์แบบนี้นะครับ นี่ถ้าใครชอบนะครับไปหาเช่าเก็บสะสมกันได้นะครับวันนี้เอกบูรพาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ